นี่คือบทความรีวิวรถยนต์ Mazda 3 ปี 2025 ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ยังคงรักษาความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีสไตล์ ขับขี่ดีและมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัย Mazda 3 รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่น่าสนใจมาก Mazda 3 ปี 2025 มาในรูปแบบของซีดานและแฮชแบ็กซึ่งทั้งสองแบบมีความสวยงามเฉียบคม ตัวถังออกแบบตามแนวคิด KODO ที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาเส้นสายตัวรถมีความโค้งมนแต่ก็แฝงไปด้วยความสปอร์ต โดยรุ่นใหม่นี้มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยที่ไฟหน้า กระจังหน้าและกันชนเพื่อเพิ่มความทันสมัยและความหรูหรายิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารยังคงรักษาความเรียบหรูและพรีเมียมไว้ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยทรงสปอร์ตหน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดี พร้อมวัสดุภายในที่เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้และแผงตกแต่งที่ให้สัมผัสพรีเมียม ด้านขุมพลัง Mazda 3 ปี 2025 ในบางตลาดจะยังคงใช้เครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร และ 2.5 ลิตร พร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหล และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่นย่อยอีกด้วย ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน สมรรถนะการขับขี่ของ Mazda 3 ยังคงความเป็นรถที่ขับสนุกเข้าโค้งมั่นคงพวงมาลัยแม่นยำและช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับถนนได้ดีทำให้การขับขี่ในเมืองหรือนอกเมืองเป็นเรื่องเพลิดเพลิน ทั้งยังมีเทคโนโลยี G-Vectoring Control Plus ที่ช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับรถในขณะเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลน ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้ถือว่าให้มาครบถ้วน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสาย นี่คือบทความรีวิวรถยนต์ Mazda 3 ปี 2025 ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ยังคงรักษาความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีสไตล์ ขับขี่ดีและมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัย Mazda 3 รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่น่าสนใจมาก Mazda 3 ปี 2025 มาในรูปแบบของซีดานและแฮชแบ็กซึ่งทั้งสองแบบมีความสวยงามเฉียบคม ตัวถังออกแบบตามแนวคิด KODO ที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาเส้นสายตัวรถมีความโค้งมนแต่ก็แฝงไปด้วยความสปอร์ต โดยรุ่นใหม่นี้มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยที่ไฟหน้า กระจังหน้าและกันชนเพื่อเพิ่มความทันสมัยและความหรูหรายิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารยังคงรักษาความเรียบหรูและพรีเมียมไว้ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยทรงสปอร์ตหน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดี พร้อมวัสดุภายในที่เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้และแผงตกแต่งที่ให้สัมผัสพรีเมียม ด้านขุมพลัง Mazda 3 ปี 2025 ในบางตลาดจะยังคงใช้เครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร และ 2.5 ลิตร พร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหล